สวัสดีครับ วันนี้เรามีหมานเฉามาเป็นเวอร์ชั่นตัวเต็มนะครับ มันจะมีอีกเวอร์ชันหนึ่งที่เป็นเวอร์ชันพวงกุญแจ เดี๋ยวเราก็จะเปิดในคลิปถัดๆไปเนาะ Man chao ตัวนี้เต็มตัวราคาอยู่ที่ 350 ยังไม่รวมส่งเนาะค่าส่ง 40 บาทนะครับ ใครสนใจก็ ติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับ ที่ไลน์เดี๋ยวผมทิ้งไลน์ไว้ที่ใต้ วิดีโอเนาะ ส่วนวันนี้เราจะมาเปิดหนึ่งกล่องเพื่อที่จะเป็นตัวอย่างให้กับลูกค้านะครับ นี่เลย ในคอลเลกชันก็จะมี นี่ครับจิ้งจอก จระเข้กระต่าย อันนี้อะไรเอ่ยหมูเหรอ
น่าจะหมู
น่าจะหมูนะครับ แล้วก็สิงโต ตัวสุดท้ายนี่อะไรวัว แต่ secret 2ตัว วันนี้ ขออย่าให้มี secret เพราะว่าเราอยากให้ลูกค้าได้ secret นะครับ <laughs> มาครับผม แกะกันเลย เราจะแกะกล่องแบบถนอมที่สุดนะครับ เผื่อไว้ลูกค้าไว้แลก จึ๊บ จึ๊บชึบเฮ้ยเกือบเห็นการ์ด เอาการ์ดลงไป โอเค เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมีหู
มีหูทุกตัว
นี่สามตัวนี้ ดูที่จะทายถูกไหม
อันนี้ก็มีเปล่านี่สีฟ้า
ผมอยากได้นี่นะอยากได้สิงโต เรามาแกะแล้วก็ทำกันอีกทีนึง พร้อมนะครับ1 2 3สิงโต
เฮ้ยสิงโต
อยากได้พอดี อุ้ยน้องน่ารักมากเลยอ่ะชุนของนิ้ว นี่รายละเอียด
หันหน้ามาตรงๆสิ
นี่อุ้ยหน้ามันน่ารักมากเลย หน้ามันจะมีความ glossy มันจะมีความเงามากกว่า Baby Tee อันนี้ส่วนตัวนะ นี่พวงกุญแจครับ นี่ด้านหลังนะครับอ้าวทำไมเท้าแบบนี้
หมุนได้
อ๋อหมุนได้ นี่ครับเป็นแท็กของเขาเนาะ โอเคมือชูไป2นิ้วครับผม ลาไปก่อนบ๊ายบาย
สวัสดีครับ กล่องนี้ลูกค้าให้เราเปิดให้ เรามาเปิดกล่องกันดีกว่าครับ ลูกค้าบอกว่าอยากได้ นี่เลย กระต่าย เดี๋ยวเรามาเปิดกันว่าจะได้กระต่ายแบบที่ลูกค้าต้องการไหม เอาละหลบสปอย ไม่ดูการ์ดนะครับ เดาไม่ถูกเลยจริงๆ คำนอกถุง ขอคำในถุงแล้วกัน ชึบ อุ้ย อุ้ย มีอะไรด้วย เอานะ เปิดพร้อมกันนะ หนึ่ง สอง สาม ได้หมู ลูกค้าได้หมู อุ้ย แต่น่ารักมากเลยอะ ตอนแรกนึกว่า secret เพราะมันเจอสามปุ่มอันเนี้ย เนี่ย อ๋อ ได้หมู หมูก็มีสามปุ่มเหมือนกัน เดี๋ยวมันกลับด้าน ด้านนี้ โอเค นี่ ไอ้ตัวนี้ ก่อนหน้านี้ผมนึกว่าได้ secret เพราะเนี่ย secret มันมีสามปุ่มเนี่ย เหมือนกันเลย เดี๋ยวผมดูการ์ดให้นะ การ์ดก็คือ นี่ โอเค นี่น่ารักมากเลยอะ ขอบคุณมากครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย